เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ ส่งรถเข้าเรียบร้อย ส่งรถเข้าเรียบร้อย หนีแม่อีน้อยละมานั่งฟังลำ แท็กซี่ แท็กซี่มาแล้ว มาแล้วแท็กซี่คนใหม่ หากินหลังพวงมาลัย หากินหลังพวงมาลัย ส่งคนไปตามสายเส้นทาง เบาะหลังว่างบ่มีตังค์ใส่ใจ เบาะหลังว่างบ่มีตังค์ใส่ใจ คันคนไหนเรียกเอิ้นละเงินใส่จังมี รถแท็กซี่ละขับขี่ยันยัน คนโดยสารเป็นนายไปผมเป็นแรง แพงหรือน้อยคันราคาผมส่ง คันตกลงบ่ได้ให้ไปขึ้นรถเมล์ ขับรถเร่ตระเวนส่งโดยสารละบริการแฟร์ๆ แต่คนยังเบี้ยว ไฟเขียวขึ้นให้ผมบืนเกียร์หนึ่ง ให้มันถึงบ่อนเบาซาเร็วจังลง ทางคดโค้งวงเวียนใหญ่ไฟแดงออกรถแฮงคนโวยผู้โดยสารฮ้อง มองขวาซ้ายบ่เลี้ยวตายคาที่ ชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้พักเซา ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ อะ ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ แท็กซี่ แท็กซี่ป้ายเหลือง ขาดเงินขาดเคินเปิดเครื่อง สงสารป้ายเหลืองเด้อละแม่ขวัญตา จอดกันเป็นแถวแถว จอดกันเป็นแถวแถว มาแล้วแท็กซี่คนเก่า ขอเหล้าให้ผมสักจอก ขอเหล้าให้ผมสักจอก ผมจะได้ออกรถไปหาเงิน เพิ่นละแต่มองสองแถว น้องแก้วก็เลยไม่เรียกแท็กซี่ รถผมบริการอย่างดี รถผมละบริการอย่างดี คนขับแท็กซี่ยังไม่มีลูกเมีย เบียร์กับเหล้าให้เอาเป็นนิดหน่อย เบียร์กับเหล้าให้เอาเป็นนิดหน่อย เอารถค่อยจอดไว้พอได้ค่าน้ำมัน ขึ้นสู่บ้านละนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ก็เต็มสติมเบิดแฮงก็เศร้าแพงเอาให้ มองดูไปหลังคาแท็กซี่เก่าคันสิเมารถข่อยละแพงหน่อยบ่ตี รถแท็กซี่ละคันใหม่เจ๊แป้ก็ว่าแต่คุณพอใจสิแล่นไวหรือช้า มันจะได้ไปดีแท็กซี่หนุ่มรับรองคุณต้องคุณถ้าได้ขึ้นรถผม เดินเดินชม อ้าว เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารละที่ขาประจำ ส่งรถเข้าเรียบร้อย ส่งรถเข้าจอดเรียบร้อย หนีแม่อีน้อยละมานั่งฟังลำ มา มาสี่คนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำ อ้าว อีกรอบ มา มาสี่คนขับแท็กซี่ละเพื่อนฝูงสูงต่ำ ขับรถหาเงินหน้าดำ ขับรถหาเงินหน้าดำ เรามาร้องรำให้หน้าตาชื่นบาน ถึงบ้านเราจะเช่า ถึงข้าวเราจะซื้อ แต่เราถือว่าอยู่ไม่นาน อีกหน่อยเรากลับอีสาน อีกหน่อยเรากลับอีสาน เรามาร้องรำให้สวนเสีย มาเด้อเพื่อนให้มากินเป็นหมู่ ให้มีแฮงต่อสู้ซาแล้วตรงนี้ รถแท็กซี่ขับขี่ เดี๋ยว ให้ต่าวคืนเนอเมือบ้านเออ เออ ใต้ตอนจบ เออ เจ็ด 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 ตีมาลีตีติด
เกือบขับรถมาฮอดบ้าน ค่าเช่าบ่พอเลยนี่